Thailand Tech Show สองพันยี่สิบสอง เพิ่งจัดไปเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมา โดยสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ หรือ สวทช ได้ยก สิบ เทคโนโลยีที่น่าจับตา เพราะจะเข้ามามีผลกระทบอย่างชัดเจนในอีก ห้าถึงสิบ ปีข้างหน้านี้ มีอะไรบ้าง มาเริ่มกันเลยครับ หนึ่ง เทคโนโลยีเชื่อมต่อสมองมนุษย์กับคอมพิวเตอร์ Brain Computer Interface หรือ บี ซี ไอ ซึ่งมีอีกชื่อหนึ่งว่า Brain Machine Interface ที่อาศัยเซ็นเซอร์รับสัญญาณไฟฟ้าจากคลื่นสมองและซอฟต์แวร์อ่านและวิเคราะห์คลื่นสมองของผู้ใช้งาน เชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ เป็นที่คาดการณ์ว่า บี ซี ไอ จะถูกนำไปใช้ประโยชน์ในผู้ป่วยที่เป็นอัมพาต สอง Generative เอ ไอ หรือ เอ ไอ แบบรู้สร้าง เทคโนโลยี เอ ไอ ที่มีความก้าวหน้ามากขึ้น และถูกนำไปประยุกต์ใช้อย่างหลากหลาย และมีข้อมูล Big Data มากมายตลอดเวลา ถูกนำไปใช้ฝึก เอ ไอ ได้ ซึ่งในไทย เน็กเทค สวทช ก็ทำวิจัยมาอย่างต่อเนื่อง เช่น ระบบสังเคราะห์เสียงจากข้อความภาษาไทยและแม้แต่แชทบอทที่ใช้งานกันอยู่ในปัจจุบัน ก็มีการนำ Generative เอ ไอ มาใช้เพื่อเพิ่มความสมจริงในบทสนทนา สาม เทคโนโลยียานยนต์อัตโนมัติและเชื่อมต่อ หรือ ซี เอ วี ซึ่งมาจาก Connect and Autonomous Vehicle ซึ่งเป็นยานยนต์สมัยใหม่ โดยมีการใช้เทคโนโลยีที่เป็นระบบอัจฉริยะหลายแบบร่วมกัน และเทคโนโลยีที่สำคัญที่สุด คือการขับขี่อัตโนมัติ ถัดมาคือเทคโนโลยีระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ และสุดท้าย คือเทคโนโลยีสำหรับการเชื่อมต่อที่ช่วยสื่อสารระหว่างรถเพื่อเพิ่มความปลอดภัย สี่ ระบบสำรองพลังงานแบบยาวนาน หรือ Long Duration Storage สำหรับระบบโครงข่ายพลังงาน หรือระบบกริด เป็นเทคโนโลยีที่พัฒนาขึ้นเพื่อกักเก็บพลังงานจากพลังงานทดแทน ปัจจุบันใช้ระบบแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน ซึ่งมีประสิทธิภาพที่ดี แต่มีต้นทุนสูง และไม่ค่อยปลอดภัยนัก เนื่องจากตัวแบตเตอรี่อาจระเบิดได้ และสารเคมีที่ใช้อาจส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ทำให้การพัฒนาแบตเตอรี่ชนิดใหม่ เพื่อเป็นทางเลือกจึงมีความสำคัญมากกว่าที่ผ่านมา ห้า การรีไซเคิลแผงโซลาร์เซลล์ ซึ่งปัจจุบันเริ่มมีแผงโซลาร์เซลล์ปลดระวางจากโซลาร์ฟาร์มมากขึ้นเรื่อยๆ และเป็นที่คาดการณ์ว่าภายในปี สองพันห้าสิบ ทั่วโลกจะมีแผงโซลาร์เซลล์หมดอายุเพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดดเป็น เจ็ดสิบแปด ล้านตัน สำหรับประเทศไทยอาจมีมากถึง สี่แสน ตัน และทำให้การเตรียมความพร้อมในการรีไซเคิลด้วยเทคโนโลยีใหม่ที่มีประสิทธิภาพมากกว่าเดิมเป็นเรื่องสำคัญ หก เทคโนโลยีการตรวจวัดและวิเคราะห์ปริมาณคาร์บอน จากมาตรการลดปริมาณก๊าซเรือนกระจก ผ่านการกำหนดเพดานการปล่อยก๊าซในภาคอุตสาหกรรม รวมถึงการชดเชยการปล่อยก๊าซผ่านคาร์บอนเครดิต ทำให้เทคโนโลยีการคำนวณปริมาณคาร์บอนเครดิตมีความสำคัญมากขึ้น เจ็ด เทคโนโลยี ซี ซี ยู เอส ด้วยพลังงานสะอาด ซี ซี ยู เอส คือเทคโนโลยีการดักจับ ใช้ประโยชน์ และกักเก็บคาร์บอน จะเข้ามามีบทบาทในการลดการใช้พลังงานจากฟอสซิล และเพิ่มการใช้พลังงานทดแทน เพื่อให้บรรลุเป้าหมาย Net Zero Emission ซึ่งเทคโนโลยี ซี ซี ยู เอส ที่จะเข้ามาช่วยจัดการ จึงจำเป็นต้องใช้พลังงานสะอาดด้วย แปด การดูแลสุขภาพทางไกลในยุคถัดไป หรือ Telehealth ซึ่งในช่วงโควิดที่ผ่านมา ได้เปิดโอกาสให้ Telehealth เข้ามามีบทบาทช่วยดูแลสุขภาพ และลดภาระ ลดความเสี่ยงของหมอและพยาบาล จึงเป็นที่คาดการณ์ว่าระบบนี้จะเติบโตอย่างก้าวกระโดดในยุคหลังโควิด เก้า ชีววิทยาสังเคราะห์ หรือ Synthetic Biology ศาสตร์ใหม่ที่รวมวิทยาศาสตร์เข้ากับวิศวกรรมศาสตร์ โดยเน้นไปที่การสร้างจุลินทรีย์ที่สามารถผลิตสารสำคัญ ซึ่งมีมูลค่าสูง นำมาใช้ในการผลิตระบบอุตสาหกรรมได้ ซึ่งเทคโนโลยีนี้ถือเป็นทรัพย์สินทางปัญญาที่ต่อยอดสร้างมูลค่าเพิ่มได้ และไทยมีความได้เปรียบจากความหลากหลายของธรรมชาติ สิบ การรักษามะเร็งด้วยภูมิคุ้มกันแบบ คาร์ ที เซล หรือ Chimeric Antigen Receptor T-Cell Therapy จุดเด่นของ คาร์ ที เซล คือมีความจำเพาะกับเซลล์มะเร็งสูงมาก จนแทบไม่ทำอันตรายเซลล์ปกติ ทำให้ไม่เกิดภาวะภูมิคุ้มกันทำร้ายตัวเอง มีความปลอดภัยสูง ครับ ก็หมดกันไปแล้วกับ สิบ เทคโนโลยีที่น่าจับตาที่ สวทช คัดเลือกมา และคุณผู้ฟังเห็นด้วยกับเทคโนโลยีเหล่านี้หรือไม่ มาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความเห็นกันได้นะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจฟังรายการครั้งถัดไป สามารถกด Subscribe ได้ที่ เอ็ม Report Channel วงในอุตสาหกรรม แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ